สวัสดีครับเพื่อนๆมาเตรียมทำ แยมสายสุขภาพไดเอทกันนะครับวันนี้เราเตรียมไว้แล้วนะฮะมาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ผลไม้ที่จะมาทำแยมเนี่ยผลไม้อะไรก็ได้แต่ถ้าเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเนี่ยมันจะดีนะครับอันนี้ก็จะมีมอนเบอรี่กับสตรอเบอรี่นะครับพอดีมอนเบอรี่เหลือไม่เยอะแล้วก็มันยังเหลือสตรอเบอรี่อยู่ใช้ก็เลยทำผสมกันเลยหรือจะทำเป็นแยมสตรอเบอรี่อย่างเดียวก็ได้นะครับ trick เลยนะครับก็คือให้เอาผลไม้ที่เราจะทำแยมทุกอย่างเลยนะครับไปแช่ช่อง freeze ให้เป็นน้ำแข็งก่อนนะครับ ให้แข็งเลยพอแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เอาออกมาใส่ภาชนะแล้ววางไว้จนเข้าสู่อุณหภูมิปกติ นะครับ พอมันเริ่มเข้าสู่อุณหภูมิปกติจะสังเกตว่ามันจะมีน้ำนะฮะมันจะมีน้ำเลยมันจะคายน้ำในเนื้อผลไม้ออกมาค่อนข้างเยอะซึ่งจะทำให้กวนง่ายนะครับทำให้กวนง่ายเลยนะครับ และอันนี้เราจะไม่ปั่นก่อนเราจะกวนออกมาให้มันเป็นลักษณะที่มี texture แบบเป็นเนื้อบ้างด้วยนะครับ อันนี้เราก็เตรียมตัวผลไม้ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่จะทำเป็นแยมได้ทั่วไปเขาจะใช้แป้งนะฮะใช้แป้งข้าวโพดใช้แป้งอะไรฮะ เรา ถ้าสาย diet เนี่ยเราก็จะเอาเป็นแป้งที่ low GI สายสุขภาพที่มีไฟเบอร์เยอะๆเราใช้แป้งสาคูป่าเลยครับใช้นิดเดียวถ้าใครซีเรียสถึงขั้นว่าไม่ต้องการให้คาร์โบไฮเดรตหลุดเข้าไปเลยอยากทำเป็นแยมของ ketogenic กันแบบนั้นเลยอ่ะก็ให้ใช้ psyllium husk ใช้ผง psyllium husk แทนนะครับทีนี้อันนี้เราก็จะใช้ตัวแป้งตัวนี้นะครับเป็นตัวทำให้มันได้ texture ของแยมนะครับ ก็สัก ขนาดนี้แต่อาจจะใช้ไม่ถึงก็ได้นะฮะเดี๋ยวเราจะค่อยๆเติมลงไปนะครับแต่ว่าเราจะผสมน้ำนะครับผสมน้ำไว้ก่อนนะครับเราก็ เอา น้ำมาใส่สักหน่อยก่อนนะฮะ โอเค นี่ฮะ เรียบร้อยแล้วเราก็คนนะครับ คนให้เข้ากันเลยนะ ฮะ ให้แป้งสาคูป่ามันละลายตัวแป้งสาคูป่ามันเป็นเม็ดนะฮะเป็นเม็ดเม็ดอยู่บ้างแต่มันละลายง่ายนะครับ แค่นี้เองครับ นี่คือน้ำตัวประสานแล้วก็ทำให้มันมีลักษณะออกมาเป็นวุ้นอะเชิงวุ้นนะครับ แบบแยมนะครับ อันนี้เสร็จแล้วแค่นี้ยังไม่ใช้จะใช้ตอนจบนะครับแต่เราต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เราก็จะใช้แนะนำเป็นกระทะเทฟลอนนะครับที่ยังดีอยู่นะกระทะเทฟลอนเก่าๆอย่าไปใช้ที่มีรอยอะไรเยอะๆนะครับมันอันตรายนะครับใช้ในสเปคที่ยังดีอยู่นะครับ แล้วก็เปิดไฟเลยเอาไฟยังไม่ต้องแรงนะครับไฟยังไม่ต้องแรง แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่นะ ทำง่ายมากนะครับ อาชัยพยายามที่จะประดิษฐ์หรือคิดค้นทำอะไรให้มันไม่ยากให้คนอื่นทำได้นะครับผู้ชายก็ทำได้นะฮะเด็กก็ทำได้ นะฮะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเร่งนิดหนึ่งให้ร้อนขึ้นนิดหนึ่งก่อนนะฮะ เนี่ยพอเราแช่เย็นเนี่ยเห็นไหมครับมันจะพอมันคลายตัวมันจะนิ่มนะเนี่ยมันจะยุ่ยง่ายนะครับ นี่เราก็จะใช้พายแนะนำให้ใช้พายซิลิโคนนะฮะเวลาใช้กับกระทะเทฟลอนนะครับ เวลากวนหรือเวลาอะไรอย่างนี้ครับมันจะ save กระทะเทฟลอนให้อยู่กับเรานานๆเลยนะครับนะถึงจะเคลือบมา6ชั้น7ชั้นทนแค่ไหนก็เหอะครับ เจอแบบแข็งๆไปเรื่อยๆครับ มันจะเสียหายไปเรื่อยๆครับนะฮะนี่ก็เนี่ยเริ่มร้อนแล้วเราก็ลดลงมาไม่ต้องกวนไฟแรงมากนะครับทีนี้ตอนแรกเราเร่งเฉยๆเพื่อให้มันได้ความร้อนระดับหนึ่งทีนี้เราลดลงมานะครับ แล้วเราก็จะ จิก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 อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จิกจิกอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรือใครอยากจะขยี้ขยำก่อนลงกระทะก็ได้นะครับแต่ชัยชอบเอามาทำบนนี้นะครับบางทีมันก็ได้ความเป็นชิ้นเป็นอันแบบเราเห็นนะครับว่าเอาขนาดไหน นะครับบางทีเราอยากได้ที่สตรอเบอรี่แบบเป็นตอนๆบ้างอะไรเงี้ยเราก็ปล่อยๆบ้างนะครับ นี่นะฮะ แยมนี้เนี่ยคือแบบ ทำเป็นถือว่าเป็น low carb นะ ฮะพยายามเลือก ผลไม้ที่จะทำเนี่ยนะครับตระกูลเบอร์รี่มาทำเนี่ยนะครับดีมากเลยนะครับ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระเยอะด้วยนะครับ แม้กระทั่งต่อให้โดนความร้อนนะครับพวกนี้เนี่ยยังมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระสูงอยู่นะครับ นี่ก็จะบำรุงผิวพรรณบำรุงสายตา นะครับ ต่อต้านนะครับ ลดความเสี่ยงจากการเกิดพัฒนาพวกโรคมะเร็งอะไรพวกนี้ได้นะครับพวกสารต้านอิสระดีๆนะเอนโทไซยานินพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเร่งขึ้นมาอีกนิดนึงไฟเราก็ควบคุมเอา นะฮะแรงไฟเพิ่มลดลดได้นะครับ นี่ก็อดทนดูหน่อยนะใช้เวลานะครับใช้เวลา ถ้าใครขี้เกียจดูก็ข้ามไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมากอดูก็ได้นะครับเดี๋ยวว่าอาชัยจะ ทำให้สั้นลง หรืออาจจะไม่สั้นหรอกทำให้เป็นรายละเอียดแบบใช้เวลาจริงเลยก็ดีอ่ะเพราะว่าเวลาคนไปทำนี่แบบเปิดคลิปทำตามเดี๋ยวนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวจะทำลงไว้ให้ใน YouTube นะฮะ คือเรา ถ้าเกิดว่าอันนี้นะครับมันจะไม่ค่อยหวานนะมันจะเปรี้ยวโดดมันจะเปรี้ยวโดดกว่านะครับหวานน้อยๆนะฮะแต่ว่าสายสุขภาพเขาชอบไง นะถ้าเขาชอบสายแบบสุขภาพก็จะไม่น่าเลยแต่ทีนี้ถ้าในกรณีของคนที่แบบทำให้เด็กกินแล้วเด็กไม่กินอะไรเงี้ยมันยังต้องเติมหวานก็แนะนำว่าใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปได้เลยนะครับเป็นแต่ต้องแท้นะมันน้ำตาลมะพร้าวแท้เป็นโล GI 35 ใส่ลงไปได้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเลยนะครับตัวน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยแร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระมันสูงด้วยนะครับแต่ขอให้แท้นะ 100% น่ะใส่ได้นะครับในกรณีที่เราจะทำรสชาติแบบสากลแบบเอ้ยคนทั่วไปไม่ได้สายคลีนอยากกินกินด้วยอร่อยอะไรเงี้ยนะครับไม่ปฏิเสธการกินของมีประโยชน์เนี่ยนะฮะ เนี่ย นะฮะทีนี้แบบ เราดูเอาเลยนะว่าเราชอบขนาดไหนนะฮะเราชอบแบบ ความมีชิ้นมีอันขนาดไหนนะครับเราก็จะดูนะฮะถ้าเรายังไม่พอใจเราก็จะ เฉาะไปเรื่อยๆนะครับเฉาะไปเรื่อยๆเฉาะไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ให้งวดลงสักหน่อยให้เขางวดลงสักหน่อยนะครับนี่ แยมตัวนี้มันจัดว่าเป็นแบบสไตล์แยมสดที่ ไม่ได้ทำสต็อกอะทำกินแบบครั้งต่อครั้งดีที่สุดเลยนะครับอันนี้ก็เลยอยากแชร์สูตรให้ไปทำกินกันนะครับบางคนบอกเอ้ยไอ้ชัยทำขายไปอย่างนี้น่ะคืออันนี้จริงๆแล้วอยากให้ไปหาวัตถุดิบสดๆแล้วทำเองดีกว่านะครับ แล้วมันก็ทำง่ายมันไม่ได้ยากไงครับไม่ซับซ้อนอะไรเลย แต่ถ้าอย่างขนมอาชัยอย่างว่าคือกวนไม่ได้มันต้องใช้เครื่องมันหนืดมากนะครับเข้มข้นมากไอ้อย่างนั้นนะกวนไปก็ไหม้อย่างนั้นเราต้องทำจำหน่ายถ้าอย่างนั้นอ่ะแต่อันเนี้ยมันไปทำกันเองได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมจะเป็นละเนี่ย ถ้าดูแล้วความเข้มข้นขนาดนี้นะครับ ชิมนิดหนึ่ง สตรอเบอรี่ผสมกับมอนเบอรี่นี่ มันอร่อยอร่อยกว่ามอนเบอรี่เฉยๆแฮะ เลยแล้วแต่คนชอบแล้วกันนะอ่ะได้แล้วครับ ง่ายไหมแค่นี้เองครับเสร็จแล้วนะนี่ นะทีนี้เดี๋ยวเอาไฟอ่อนๆเลยนะตอนนี้เป็นขั้นตอนทำให้ได้ texture ของแยมจริงๆแล้วนะครับ ค่อยๆใส่ไม่ต้องรีบใส่อาจจะไม่ได้ใส่หมดก็ได้นะครับ นี่แค่นี้เองดูก่อนถ้ามันได้นะครับเพราะแป้งเนี่ยมันจะทำให้เนื้อเนี่ยมัน เซตตัวขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีความหนืดนะแยมต้องมีความหนืดหน่อยฮะเขาใช้แป้ง สาลีแป้งข้าวโพดกันนะเราไม่ใช้นะ เราใช้แป้งแบบธรรมชาตินะครับเพราะแป้งสาคูนี้ไม่ได้เป็นแป้งอุตสาหกรรมนะเป็นแป้งภูมิปัญญาที่ทำเองนะฮะ แบบธรรมชาติเลยแล้วก็เป็นแป้งที่ กระตุ้นอินซูลินต่ำกว่านะครับแล้วก็ใยอาหารสูงแล้วก็มีวิตามินแร่ธาตุสูงนะครับมันมาจากต้นสาคูนะ ไหนดูสิ ขนาดนี้ไหมโอเคเดี๋ยวเอาหนืดอีกหน่อยหนึ่งเอาหนืดอีกหน่อยหนึ่งเราก็เติมนะ เติมอีกสักนี่ไม่ได้ใช้เยอะแป้งสาคูใช้นิดเดียว นะฮะนี่แหละ ทีนี้เดี๋ยวขึ้นรูปได้แล้ว นะฮะ นี่สำหรับอาชัยขนาดนี้หวานน้อยๆแค่นี้แบบ พอดีแล้วครับแจ่มแล้วฮะทีนี้รอให้แป้งสุกแล้วก็ texture ได้นะฮะนี่มันก็เดือดเดือดอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวแป้งมันก็สุกดีนะฮะ สีโอ้ดูติดพายแบบ สีสวยมากนะครับนะนี่เห็นไหม นี่อาชัยชอบแยมแบบไม่ได้เละจนแบบเป็นเหมือนวุ้นไปเลยอ่ะต้องให้มันมีแบบมีความเป็นเนื้อนะฮะ เขาถึงเรียกแยมสดไงทำกินแบบ ครั้งต่อครั้งกันไป นะฮะ ทำกินหมดในวันนั้นหรืออะไรเงี้ยเหลือนิดหน่อยเอาแช่ตู้เย็นไม่เป็นไรนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าทำทีเยอะๆใส่กระปุกไว้กินนานๆสต๊อกแบบนั้นก็ไม่เน้นนะอันนี้เน้นเป็นแยมสดนะฮะ นี่เห็นไหม ได้ที่แล้วอ่ะ นี่ครับ เดี๋ยว ใครชอบข้นขึ้นมาหน่อยก็ นานขึ้นอีกหน่อยกวนนานขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ โอ้โอเคเลย แจ่มนะครับ แจ่มแล้ว ส้มก็มาทำได้นะส้มเอาเม็ดออกนะครับเอามาทั้งเนื้อทั้งน้ำเลยนะครับแต่ว่าส้มเนี่ยอาจจะต้องใช้แป้งสาคูเพิ่มขึ้นอีกนะครับหรือใครไม่ใช้แป้งสาคูก็ใช้ไซเลียมนะฮะไซเลียมฮัสนะ โอเคครับสุกแล้วแป้งสาคูสุกง่ายนะครับ เรียบร้อยแล้วครับได้ละนะนี่เองง่ายไหมนะฮะนี้พอทำไว้เสร็จปุ๊บโอ้ไปกินกับขนมปังกับอะไรอย่างนี้ครับก็ แบบแจ่มมากนะครับแจ่มมากเดี๋ยว เนี่ยเราก็มีเตรียมมาไว้แล้วไง เมื่อก่อนหน้านี้เราทำตัว ขนมเค้กบางๆแล้วกันเรียกครั้งนี้เรียกว่าเค้กบางบางทีก็จะเรียกว่าแพนเค้กเนาะแต่อันนี้ก็อาจจะเป็นเค้กดูข้างหลังเขียวปัดเลย <laughs> เค้กที่สีมาจากธรรมชาตินะครับ มาจากถั่วลันเตาสีของถั่วลันเตาและผงต้นอ่อนข้าวสาลีที่จะใช้ทำ นะครับอันนี้เนี่ยรสชาติจะมันและหอมมากเลยนะครับนะ สูตรนี้เป็นการทำครั้งที่3แล้วคิดว่าลงตัวเดี๋ยวเตรียมแจกสูตรเร็วๆนี้นะครับ เราก็แบบพอได้เรามีแล้วเนาะคลีนทั้งนั้นเลยนะ อันนี้ก็ มาจากถั่วนะครับแล้วก็ข้าวโอ๊ตนะ แล้วก็วางลงไปนะครับ แล้วเราก็ ใส่เดี๋ยวขอลดลงมานิดหนึ่งจะได้เห็นชัดๆชึบ ชึบโอ้โห นี่ดูนะ เราก็จะใส่แยมของเรา เข้ากันดีมากเลยเมื่อวานกินก็ยังไม่หายสงสัยมันอร่อยอยู่ก็เลยต้องทำซ้ำอีกนะครับ แต่เมื่อวานเป็นเค้กจากถั่วและญี่ปุ่นวันนี้จากถั่วลันเตา อร่อยถั่วลันเตานี่ก็ทำขนมอร่อยถั่วลันเตาสดนะถั่วลันเตาเขียวสดๆนะ นี่ฮะ ดูสิ ชืบ เดี๋ยวแต่งดีๆก่อน นี่ นะครับ นะ ฟึบ แล้วก็ ใส่ลงไปครับโอ้โห เป็นยังไงล่ะน่ากินไหมกัดเข้าไปสักคำสินะครับ ดูสิ แม่เป็นขนมคลีนที่สเปคนี้ไม่มีที่ไหนหรอกครับต้องทำเองนะครับนะตลาดท้องตลาดหรือคนทำขนมเขาไม่ทำให้กินอย่างนี้แน่นอนนะฮะ นี่คือสเปคที่ เน้นกระตุ้นอินซูลินต่ำมากไงมันเป็นเค้กที่ไม่ได้ทำจาก ข้าวสาลีเนาะจากแป้งสาลีซึ่งบางคนก็แพ้กลูเตนในแป้งสาลีใช่ไหมนะครับอันนี้ใช้ ถั่วลันเตาเขียวนี่นะครับแต่ใช้ผสมข้าวโอ๊ตด้วยนะครับนี่นะ นะฮะ แล้วก็ผสมกับนมถั่วเหลืองนะ หรือใครไม่ใช้นมถั่วเหลืองจะใช้เป็นนมแอลมอนด์ก็ได้นะครับนี่นะ คือถ้าเป็นแนวนี้อาหาร low carb สบายใจแล้วครับนะ clean clean เลยครับนะฮะ จำไหม นี่ฮะเมนูแบบ ทำได้จริงนะครับ ไม่ยากเกินไปด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเดี๋ยวจะลงไว้ให้ใน YouTube นะครับ